ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำ pick a card ในหัวข้อ คุณมาถูกทางหรือยัง มาเช็คดูนะคะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่สิ่งที่คุณคิดไว้การงานอะไรก็ตามที่คุณตั้งใจเอาไว้นั้น คุณมาถูกทางแล้วหรือยัง แล้วอนาคตมันจะไปต่อได้ดีแค่ไหน สิ่งที่เทวดาประจำตัวของคุณนั้นอยากจะบอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะมาเช็ค pick a card ทั้งหมดสี่กองนะคะ คุณลองทำสมาธิแล้วก็เลือกกองไพ่ทั้งหมดสี่กอง ตุ๊กตาทั้งหมดสี่ตัว กองไหนตุ๊กตาตัวไหนที่คุณมองแล้วรู้สึกว่าใช่สำหรับคำถามที่ค้างคาอยู่ในใจของคุณว่าคุณนั้นมาถูกทางหรือยัง ให้คลิกเข้าไปดูคำตอบที่ด้านล่างได้เลยนะคะ การดูดวง pick a card เป็นการดูดวงโดยรวมไม่อินจนเกินไปนะ เราทำมาเพื่อเป็น guideline ในการตัดสินใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมค่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กัน เราไปดูคำตอบนะว่า สิ่งที่คุณคิดไว้นั้น คุณมาถูกทางหรือยังเนาะสวัสดีคนที่เลือกกองที่หนึ่งสำหรับ pick a card ในหัวข้อ คุณมาถูกทางหรือยังนะคะ มาเช็คกันเลยดีกว่าว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นมันใช่สำหรับคุณแล้วหรือยังสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ มองว่าตอนนี้คุณได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างด้วยความเคร่งขรึม ตั้งใจมุ่งมั่นนะคะ แล้วคุณก็ทำมันอย่างจริงจัง แต่ว่ามันก็ยังมีความรู้สึกกังวลใจลังเลใจ หรือบางทีไอ้เรื่องที่คุณทำไว้น่ะ มันอาจจะไม่ได้สัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอย่างที่คุณคิดน่ะ คุณก็มัวแต่เสียใจหรือว่ายุ่งยากอยู่กับไอ้ตัวที่มันพลาดเป้าไปอะค่ะ มันก็เลยทำให้คุณนั้นเหมือนอึดอัดใจไม่สบายใจกับสิ่งที่คุณทำอยู่ คุณก็เลยลังเลสงสัยใช่ไหมล่ะว่าคุณมาถูกทางหรือยัง สำหรับไพ่นะคะ เขาแนะนำว่าให้คุณตัดสินใจให้มันแน่วแน่กว่านี้นะคะ ชัดเจนไปเลยว่าคุณต้องการอะไร คุณเคลียร์กับตัวเองก่อนนะว่าคุณทำมันไปเพื่ออะไร ทำไปทำไม ทำไปเพื่อใครนะคะ แล้วสุดท้ายอ่ะ ขอให้คุณตั้งเป้าหมายชัดเจนว่าคุณจะทำมันให้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าสิ่งเดียวที่มันเป็นปัญหาของคุณอยู่ตอนนี้ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของความคิดของคุณนั่นแหละ คุณน่ะยังไม่แน่ใจยังไม่ชัดเจนหรือว่ารู้สึกลังเลใจขึ้นมา มันก็เลยทำให้สิ่งต่างๆที่มันควรที่จะไปถึงเป้าหมายอ่ะ มันติดขัดในระหว่างทาง อย่าลืมตั้งค่าเป้าหมายของคุณให้ชัดเจนนะคะว่ามันมีอะไรบ้างที่คุณจะต้องเคลียร์เพื่อความฝันที่สมบูรณ์แบบของคุณ จะต้องทำอะไรบ้างให้ list รายการออกมาค่ะว่าอะไรที่เป็นจุดที่จำเป็นจะต้องทำเพื่อให้ถึงเป้าหมาย setting มันไว้แล้วคุณก็ลงมือทำทีละขั้นตอนนะคะ เพื่อความสมบูรณ์แบบในงานที่คุณต้องการ อย่าลืมเปิดใจให้กับทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ คุณจะต้องเปิดใจให้กับโอกาสในชีวิตนะคะ เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะสามารถเป็นไปได้ค่ะ ขอแค่คุณเปิดใจกล้าที่จะทำกล้าที่จะลงมือนะคะ อนุญาตให้คุณนั้นมีความสุขความสนุกสนานมีแรงปรารถนา แล้วก็ทำตามความฝันของคุณเองค่ะ อย่าไปสร้างบล็อกของตัวเองนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นเหมือนกับว่าคุณน่ะรู้สึกอึดอัดใจ แล้วก็รู้สึกคาดหวังกับสิ่งที่มันดีกว่า และคุณก็เลยไม่มีความสุขในการทำงานนะคะ เขาบอกว่าให้คุณเคลียร์ในสิ่งเหล่านี้ค่ะ แล้วเปิดใจใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ทำงานอย่างเต็มที่อย่างมีความสุขและเชื่อไปเลยว่าจักรวาลจะส่งความสุขและความสำเร็จมาให้คุณอย่างแน่นอนสำหรับคนกองนี้นะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่นั้นมันใช่ค่ะ แต่ความคิดของคุณมันยังไม่ใช่ คุณจะต้องเปลี่ยนพลังงานความคิดนะคะ เปลี่ยนความอึดอัด ความลังเลใจ ความสงสัย setting ใหม่ค่ะ หรือทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เปิดใจให้กับความสนุกสนานในการทำงานนะคะ และตัดสินใจให้มันแน่วแน่กว่านี้ค่ะ การตัดสินใจที่แน่วแน่จะนำพาไปซึ่งผลที่ชัดเจนนะคะ ส่วนหลังจากนี้เรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป อนาคตจะไปต่อได้ไหม มองว่ามันก็จะมีความสำเร็จในระดับหนึ่งที่คุณค่อนข้างจะพอใจกับมันเลยล่ะค่ะ แต่ว่าในเรื่องของความรู้สึกมันอาจจะเศร้าสร้อยเหงาหงอย อาจจะมีความรู้สึกกังวลใจเยอะมากไปหน่อยนะ ยังไงก็ขอให้คุณเชื่อนะคะ เพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้ในอนาคตน่ะคุณจะสามารถปลดล็อกตัวเองและเป็นอิสระจากความกังวลใจเหล่านั้นได้ มันจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นเอ่อ connection เพื่อนฝูง หรือว่าจะเป็นคนที่เขาให้ความรู้สึก เอ่อเขารักคุณหรือว่าเขาต้องการจะ support คุณนะคะ เข้ามาช่วยเหลือเป็นเพื่อนที่ร่วมทางทำให้คุณนั้นสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาทุกอย่างและประสบความสำเร็จได้แน่ๆค่ะ สำหรับคำที่เทวดาอยากจะบอกคุณนะคะ เขาอยากให้คุณเชื่อมั่นค่ะในความหวังและปาฏิหาริย์ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะสำเร็จขึ้นมาได้โดยความเชื่อมั่นและความมั่นใจนะคะ ขอให้คุณอยู่กับปัจจุบันค่ะ อย่าไปคิดถึงอนาคตที่มันยังไม่เกิด อย่าไปเศร้าใจกับอดีตที่มันผ่านไปแล้ว ปัจจุบันจะทำให้คุณนั้นสามารถมีกำลังใจในการใช้ชีวิตและการทำงานได้ อย่างต่อเนื่องและประสบความสำเร็จในที่สุด และที่สำคัญอย่าลืมใส่ใจกับเพื่อนร่วมโลก เหล่าสัตว์ทั้งหลายที่รายล้อมรอบตัวคุณอยู่นะคะ เหล่าดอกไม้ธรรมชาติหรือว่าอะไรก็ตามอะค่ะที่เขาจะช่วยให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้ หมายถึงการดูแลสัตว์อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่คุณเลี้ยงอยู่หรือว่าสัตว์ที่รอบๆตัวค่ะ บางทีคุณอาจจะต้องไปทำบุญกับพวกสัตว์เลี้ยงหรือว่าสุนัขหมาแมวอะไรประมาณนี้ มันจะช่วยให้คุณสบายใจขึ้น แล้วเขาอาจจะเกี่ยวเชื่อมโยงกับความสำเร็จของคุณก็เป็นได้นะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ คุณมาได้ถูกทางแล้ว แต่กรุณาปรับทัศนคติเปลี่ยนวิสัยทัศน์ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองให้มากกว่านี้นะคะ แล้วความสำเร็จที่มันจะได้อะค่ะ มันจะยิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเทวดาและกัลยาณมิตรเขารอคอยที่จะช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ เขาสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจคุณอยู่เสมอค่ะ คนที่เลือกกองนี้สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สองในหัวข้อคุณมาถูกทางหรือยัง มาเช็คกันดูดีกว่านะคะว่าเรื่องราวที่คุณคิดไว้นั้นมันใช่ทางที่ถูกต้องหรือเปล่า สิ่งที่คุณทำอยู่นี้มันใช่หรือยัง สำหรับคนที่เลือกกองนี้มองว่ามันอาจจะมีการจากลาหรือว่าการจบในเรื่องของโปรเจกต์บางอย่างไปแล้วนะ บางทีมันอาจจะดูแล้วได้ไม่คุ้มเสียแล้วคุณตัดสินใจด้วยเหตุผลแล้วว่ามันไม่คุ้มค่าที่จะจัดการต่อหรือบางทีคุณอาจจะถอดใจจากมันไปแล้วก็ได้อะ เหมือนมันอาจจะเป็นอะไรที่คุณนั้นรู้สึกว่าคุณเองมีความสามารถมีความฉลาดและสามารถทำมันได้ แต่ว่าปัจจัยภายนอกนั้นมันทำให้คุณนั้นค่อนข้างจะอึดอัดใจไม่สบายใจแล้วก็เคลียร์กับมันไม่ได้ตอนนี้ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้แล้วก็อยากที่จะ เอ่อ เลิกโปรเจกต์นี้ไปซะนะคะ เลิกความรู้สึกที่คุณอยากจะทำนั้นไปเลยอะ ไพ่เขาก็แนะนำบอกมานะว่าให้คุณมองภาพรวมนะคะ มองจากมุมมองของคนอื่นอาจจะเปลี่ยนมุมมองใหม่หรือว่ามองให้มันกว้างขึ้นนะคะ เหมือนกับเวลาที่เราปีนเขาขึ้นไปแล้วเราก็ไปดูจากยอดเขาลงมาเห็นพื้นเมืองแบบกว้างใหญ่ไพศาลเต็มไปหมด การที่มองจากภาพใหญ่อะค่ะ มันจะทำให้เราสามารถที่จะเห็นอนาคตได้ทั้งหมดว่า ถ้าเกิดทำตัวนี้ไปแล้วสุดท้ายแล้วมันจะไปจบตรงที่ตรงไหนแล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อไป ขอให้คุณเชื่อนะคะว่าผลผลิตมากมายบนโลกเนี้ยมันมีทรัพยากรมากสำหรับทุกคนนะคะ มีทรัพยากรเพียงพอที่จะแจกจ่ายให้กับทุกๆคนเท่าๆกัน คุณสามารถที่จะได้รับโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ในการทำในสิ่งใหม่ๆ หรือว่าการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงเติบโตจากสิ่งเดิมด้วยการสังเคราะห์แยกแยะเรียนรู้เรื่องราวที่เคยผ่านมา เรียนรู้เรื่องราวที่มันเคยเสียหายหรือว่า บทเรียนที่คุณได้รับอะค่ะ แล้วก็เริ่มต้นการผจญภัยในครั้งใหม่เชื่อว่ามันจะเป็นความสำเร็จในอนาคตแน่นอนค่ะ บางทีคนกองนี้ค่ะ โปรเจกต์เดิมของคุณนะมันอาจจะต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขนะคะ เพื่อที่จะให้ไปต่อได้ในรูปแบบใหม่ คือเหมือนต้องพลิกโผโปรเจกต์ไปเลยอะค่ะ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงมันไป เพื่อที่จะให้มันไปต่อได้ในอนาคตนะคะ และไพ่ก็แนะนำมานะคะว่าอนาคตเนี่ย มันสามารถที่จะไปต่อได้ แต่มันจะต้องผ่านอุปสรรคปัญหาตรงนี้ไปก่อนนะ อาจจะต้องใช้เวลาในการเยียวยาทุกสิ่งอะค่ะ คุณจะต้องหาวิธีการแก้ไขมัน และคุณจะรู้ว่าคุณจะทำยังไงต่อไปในอนาคตนะคะ ปัญหาเนี้ยมันไม่ได้ตันนะ สุดท้ายแล้วคุณจะพบทางออกและทางแก้ไขสำหรับการก้าวต่อไปในสิ่งที่คุณต้องการ บางทีคุณอาจจะต้องปิดหูปิดตาแล้วก็ ทำความเข้าใจกับภายในของคุณนะคะ อาจจะไม่ต้องรับฟังความรู้สึกของคนอื่นหรือความเห็นของคนอื่นมากจนเกินไป บางทีเรื่องราวของความคิดของคนอื่นอ่ะ มันไม่สามารถที่จะเอามาตัดสินใจในรูปแบบที่เราคิดได้ คือความคิดของเรากับเขาอ่ะ มันเป็นคนละคนกัน คุณอาจจะต้องหยุดการรับรู้หรือว่ารับฟังคนภายนอกแล้ว ฟังเสียงหัวใจของตัวเองให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ หลังจากนั้นนะคะ คุณจะได้คำตอบว่าคุณจะแก้ไขยังไง แล้วคุณก็สามารถที่จะลงมือทำกับมันได้ทันทีนะคะ เพื่อที่จะให้ปัญหาเนี้ยมันคลี่คลายในอนาคตได้ คุณมีศักยภาพที่จะทำมันค่ะ เทวดาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ เขาบอกว่าให้คุณนั้น เริ่มต้นใหม่ค่ะกับชีวิต ให้คุณเชื่อนะคะว่าคุณสามารถที่จะเกิดใหม่ได้เหมือนกับนกฟีนิกซ์ที่ไม่ว่าจะกลายเป็นเถ้าถ่านสักกี่ครั้งอะค่ะ ก็จะเกิดใหม่ในเถ้าถ่านนั้นขึ้นมาได้เสมอ คุณไม่มีวันที่จะพ่ายแพ้นะคะ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ คุณเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม และมีภูมิปัญญา มีทักษะในการเข้าใจตัวของคุณเองอะค่ะ ว่าคุณต้องการอะไร ขอให้คุณทำการบ้านและทำความเข้าใจกับปรีชาญาณภายในของคุณนะคะ เขาจะเป็นเครื่องนำทางที่จะพาคุณไปสู่จุดสำเร็จได้ในที่สุดค่ะมันจะมีตัวเลือกเข้ามามากมายให้คุณนั้นต้องตัดสินใจนะคะ ขอให้คุณทำใจให้นิ่ง คิดถึงสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของคุณนะคะ เสียงของหัวใจคุณจะนำทางคุณไปสู่คำตอบที่ชัดเจนและถูกต้อง คุณเป็นคนที่มีสภาวะผู้นำนะคะ คุณสามารถที่จะตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ถูกต้องได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองและทำในสิ่งที่คุณคิดไปเลยค่ะความเชื่อมั่นและความศรัทธาที่ถูกต้องที่มั่นใจในตัวเองอะค่ะ มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในอนาคตนะคะ สำหรับคนกองนี้ สิ่งที่คุณทำอยู่นั้นอาจจะต้องมีการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนทิศทางนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อให้มันไปต่อได้ในอนาคต แล้วเชื่อว่าคุณจะไปถูกทางแน่นอนค่ะ ด้วยความสามารถของตัวคุณเอง ใครที่เลือกกองนี้คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่สามสำหรับ pick a card ในหัวข้อคุณมาถูกทางหรือยังนะคะ มาเช็คกันดูดีกว่าว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นมันใช่หนทางที่ถูกต้องสำหรับคุณแล้วหรือยังเอ่ย สำหรับสิ่งที่คุณคิดและทำอยู่นะตอนนี้นะคะ มองว่ามันอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่คุณเองก็รู้สึกชอบใจแล้วก็อยากที่จะทำมันนะ บางทีมันเป็นความรู้สึกสำเร็จในระดับหนึ่ง แต่มันก็มีในเรื่องบางเรื่องที่มันไม่ได้ดั่งใจของคุณนะคะ และคุณก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะทำมันเพราะคุณไม่แน่ใจ คุณกำลังจดจดจ่อจ่อนะคะ วางแผนเอาไว้แล้วก็มองอนาคต ถึงสิ่งที่คุณนั้นตั้งใจแล้วก็มีเป้าหมายอยากจะทำมัน แต่คุณยังไม่ลงมือทำสักที เพราะว่าเหมือนคุณไม่แน่ใจใช่ไหมล่ะว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ไพ่เขาบอกนะคะว่าสิ่งที่คุณทำแล้วก็คิดอยู่นั้น คุณยัง ต้องทำในเรื่องของความเชื่อมั่นให้มากกว่านี้นะคะ คุณต้องเคลียร์เรื่องราวเก่าๆค่ะ เรื่องราวเดิมๆ เรื่องราวที่คุณยึดติดอยู่ทั้งหมดนะคะ มันไม่ มันไม่ได้ทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จ คุณต้องเคลียร์มันออกไปค่ะ แล้วคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหลังจากนี้นะคะ คุณนั้นเป็นคนที่มีความสามารถมี sixth sense นะคะ คุณรู้ว่าใครชอบอะไร รู้ว่าเป้าหมายที่คุณตั้งใจจะทำนั้นมันจะต้องจัดการยังไง และจะไปต่อในรูปแบบไหนอะคะ คุณรู้จักเทรนด์ค่ะ คุณตามเทรนด์ได้ทันมากตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือว่าการงานอะไรก็ตามอะค่ะ คุณรู้ว่า ลูกค้าของคุณเป็นใคร เขาชอบอะไร และคุณมีเซนส์ในการทำสิ่งนั้นนะคะ ความเชื่อมั่นจะทำให้คุณนั้นสำเร็จอย่างก้าวกระโดดค่ะ คุณจะต้องปรับ mindset แล้วก็เชื่อมั่นมันอย่างแท้จริงก่อนนะคะ สำหรับคนกองนี้อยากให้เคลียร์เรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ แล้วก็เชื่อมั่นในความสำเร็จที่จะรอคุณอยู่นะคะ ความหวังกับความสุขยังคงมีรอคอยคุณอยู่เสมอ ทำตามสัญชาตญาณภายในใจของคุณนะคะ แม้ว่าคุณจะล้มเหลวหรือว่าไม่สำเร็จยังไงก็ตามอะค่ะ แต่ว่าคุณจะพลิกโผแล้วก็กลับมาชนะได้อีกครั้งเมื่อคุณเชื่อมั่นและฟังเสียงหัวใจของคุณอย่างชัดเจน คนกองนี้มองว่าคุณอาจจะมีการเริ่มต้นแล้วนะ สำหรับความคิดหรือว่าเรื่องราวอะไรต่างๆที่คุณตั้งใจเอาไว้อะค่ะ แล้วมันก็เหมือนจะไปได้ดีอะ คุณอาจจะชอบแล้วก็มีความสุขกับมัน แต่เมื่อเจอปัญหาหรืออุปสรรคที่มันเปลี่ยนแปลงในกระทันหันโดยที่คุณก็ไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกันน่ะ ทำให้ตอนนี้คุณเริ่มที่จะหยุดนิ่งแล้วก็สังเกตการณ์ว่าเออในอนาคตมันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ บางทีตอนนี้คุณอาจจะทำอะไรไม่ได้อะค่ะ เพราะว่ามันอาจจะด้วยพิษของเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องราวที่มันอยู่รอบๆตัวคุณน่ะที่มันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะแก้ไขมันได้ด้วยตัวของคุณเอง มันทำให้คุณต้องหยุดนิ่งสักพัก แต่การหยุดนิ่งในอนาคตนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ มันจะทำให้คุณนั้นได้ตระหนักถึงสิ่งที่คุณขาดไปอะค่ะ ในเรื่องของการทบทวนในเรื่องของการทำงานตลอดมาค่ะ ว่ามีอะไรที่ขาดไปและอะไรที่คุณจะต้องแก้ไขมัน มองว่าสิ่งที่คุณทำมาอยู่นั้น หรือว่าคิดจะทำอยู่นั้นนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่อาจจะไปต่อได้ในอนาคตนะ แต่มันอาจจะเจอกับวิกฤตใหญ่ ในช่วงหนึ่งที่อาจจะต้องพลิกโผหรือว่าทำให้คุณน่ะหยุดชะงักไปได้สักพักหนึ่งค่ะ แต่ว่าขอให้คุณเชื่อมั่นในปรีชาญาณและความรู้สึกจากภายในของคุณนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เอาตัวรอดได้อยู่แล้วอะค่ะ คุณมีเซนส์ในเรื่องของการทำธุรกิจการงานหรือว่าอะไรก็ตามที่คุณคิดอยู่นะตอนนี้ คุณมีเซนส์ที่จะจัดการแล้วก็ทำมันนะคะ เพราะงั้นขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ แล้วก็ปรับจูนทัศนคตินะคะ ความหวังและความสุขยังมีรอคอยคุณอยู่เสมอ สิ่งที่เทวดาอยากจะบอกคุณนะคะ เขาบอกว่านี่เป็นโอกาสสำหรับการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่เป็นโอกาสสำหรับการเริ่มต้นใหม่ สำหรับการลงมือทำ สำหรับการเริ่มต้นนะคะ มันยังมีโอกาสรอคอยคุณอยู่ ขอให้คุณเชื่อในเวทมนต์ของนางฟ้าค่ะ คนที่เป็นเทวดาประจำตัวคุณนั้น เขาจะคอยอยู่เคียงข้างคุณ เขาจะคอย support ช่วยเหลือคุณในยามที่คุณมีปัญหา ในยามที่คุณคิดหาหนทางอะไรไม่ออกนะคะ ขอให้คุณกลับไปนั่งสมาธิทำใจเย็นๆ แล้วนึกถึงสิ่งที่เทวดานางฟ้าต้องการจะบอกคุณนะคะ เขาจะส่งคำตอบมาให้คุณทางความรู้สึกหรือว่าจิตใต้สำนึกนะคะ เขายังรอคอยการสื่อสารกับคุณอยู่ค่ะ เขาพยายามที่จะติดต่อหรือว่าบอกหรือว่าพยายามจะ guideline นำทางคุณอยู่นะคะสำหรับคนกองนี้ เขาอยากจะให้คุณนั้นทำความดีค่ะ อาจจะทำบุญทำทานภาวนารักษาศีลหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ ส่งบุญไปให้กับเขาหน่อย แล้วเขาจะได้มีพลังที่จะกลับมาช่วยเหลือคุณนะคะ แล้วส่วนหนึ่งการทำบุญทำความดีอะค่ะ การไม่เบียดเบียนใครอะมันจะส่งผลกับธุรกิจการงานหรือว่าสิ่งที่คุณทำไว้อะให้มันเจริญก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ถามว่าคุณมาถูกทางหรือยัง ในอนาคตมันอาจจะเกิดในเรื่องของการพลิกโผหรือว่าการมีปัญหากระทันหันได้ ขอให้คุณเชื่อแล้วคุณจะหลุดจากหนทางและปัญหาตรงนั้น ไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องในที่สุดนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองนี้สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่สี่สำหรับ pick a card ในหัวข้อคุณมาถูกทางหรือยังนะคะ มาเช็คดูดีกันว่าสิ่งที่คุณนั้นคิดหรือว่าทำอยู่นั้นมันใช่สำหรับคุณแล้วหรือยังสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ มองว่าคุณได้ The Sun เลยนะ มันเหมือนกับมีความสุขความอิ่มเอมใจ ความรู้สึกสบายใจในชีวิตในเรื่องราวต่างๆของคุณนะคะ บางทีคนกองนี้อาจจะเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ ตั้งใจมีความพยายาม ตั้งใจทำอะไรแล้วก็ทำอย่างจริงจังเต็มที่กับมันนะคะ แล้วคุณก็ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้เสมอนะคะ บางทีถ้าหากเป็นเรื่องของความรักเนี่ย คุณก็อาจจะได้แต่งงานกับใครสักคน แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะตอนนี้เหมือนคุณอาจจะรู้สึกแย่ๆ หรือว่ารู้สึกเบื่อหน่ายกับอะไรบางอย่าง ปัญหาบางอย่างในชีวิตของคุณที่มันเข้ามากระทบอะค่ะ บางทีถ้าหากเป็นเรื่องของความรักนะ คนกองนี้มองว่ามันอาจจะมีในเรื่องของการ เอ่อ ห่างกันสักพักหรือการแยกกันอยู่หรืออะไรสักอย่างอะที่มันทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แต่ถ้าหากเป็นเรื่องของการงานมองว่าตอนนี้นะคะ คุณก็เบื่อหน่ายกับการงานด้วยเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอยู่ก็ตามที่คุณคิดอยู่ตอนนี้ค่ะ คุณค่อนข้างจะไม่ค่อยแฮปปี้กับความรู้สึกของมันเท่าไหร่ อาจจะหมายถึงตัวเลือกที่คุณไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่นักนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ไพ่แนะนำว่า เอ่อ ให้คุณทำตัวเหมือนกับแสงสว่างที่ส่องมายังพื้นดินของดวงจันทร์นะคะ ให้คุณ เห็นเส้นทางด้วยตัวของคุณเองอะค่ะคุณต้องเชื่อมั่นนะคะ การเชื่อมั่นจะทำให้คุณนั้นได้พบกับหนทางออกที่คุณจะไปต่อในอนาคตค่ะ ขอให้คุณทำสมาธิแล้วก็เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะนำพาคุณไปอย่างในเส้นทางที่ถูกต้องนะคะ เขาจะช่วยเหลือคุณให้คุณได้รับแรงบันดาลใจและรักครั้งใหม่ที่เข้ามา ในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้คุณเชื่อในตัวของคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานหรือว่าความรักนะคะ คุณจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยความเชื่อของคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปิดทางให้กับคุณค่ะ ขอให้คุณโฟกัสและตั้งใจกับชีวิตนะคะ คุณมีทักษะทุกอย่างที่ครบถ้วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณคิดเอาไว้ก็ตามแต่ คุณทำมันอย่างตั้งใจค่ะ แล้วคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณต้องเตรียมใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะต้องเผชิญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความรักการเงินการงานอะไรก็ตาม คุณจะต้องได้รับบทเรียนในเรื่องของการเผชิญหน้าอย่างแน่นอน ขอให้คุณนั้น เตรียมใจให้พร้อมนะคะ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาปะทะกับอารมณ์ทำให้คุณนั้นพิจารณาความรู้สึกของตัวเองให้ดีค่ะ อย่าปล่อยให้ตัวเองนั้นไหลไปตามอารมณ์ความรู้สึกของสิ่งที่เข้ามาปะทะ อนุญาตให้ทุกอย่างนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีงามสำหรับคุณนะคะ ให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วยินดีกับทุกเรื่องที่เข้ามาปะทะในชีวิตของคุณค่ะ ทำอารมณ์ของตัวเองให้พร้อมนะคะ สำหรับการเผชิญหน้ากับปัญหาและทุกอย่าง แล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ สำหรับกองนี้นะคะ อนาคตจะไปต่อได้หรือเปล่า มองว่าด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทตั้งใจของคุณนะคะ คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้ เรื่องราวต่างๆที่คุณรู้สึกเบื่อหน่ายและรู้สึกไม่ยินดีกับมันนะคะ มันอาจจะยังอยู่ในชีวิตของคุณต่อไปนะคะ สำหรับใครที่เป็นเรื่องของความรักคุณอาจจะต้องเป็นโสดหรือว่าพึ่งพาตัวเองนะคะ สำหรับคนกองนี้ แต่คุณจะอยู่ได้ด้วยลำแข้งของคุณแน่นอนค่ะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเองเลยค่ะ ว่าคุณอยู่ได้ และคุณก็จะอยู่อย่างมีความสุขด้วยนะคะ สำหรับในเรื่องของการงานคุณอาจจะต้องพึ่งพาตัวเองอีกเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอะค่ะ มองว่าคุณอาจจะต้องใช้ในเรื่องของทักษะความสามารถของคุณนะคะ คุณอาจจะต้องเป็นเมนหลักของงานชิ้นนั้นเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะพึ่งพาหรือว่าไว้ใจใครได้มากเท่าไหร่ แต่ว่าคุณเป็นคนเก่งค่ะ แล้วคุณมีความสามารถที่จะจัดการทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองได้อยู่แล้ว สิ่งที่เทวดาอยากจะบอกกับคุณนะคะ เขาขอให้คุณมีความสุขและใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานค่ะ อาจจะทำตัวขี้เล่นหรือว่ามองโลกแบบเด็กๆนะคะ ไม่ต้องสนใจอะไรมากจนเกินไป อย่าซีเรียสจริงจังกับมันนัก คุณนั้นจะต้องพึ่งพาตัวเองแล้วก็มีความสามารถค่ะ คุณเป็นคนที่บินเดี่ยวได้นะคะ อย่ากลัวการอยู่คนเดียวค่ะ อย่ากลัวการใช้ชีวิตคนเดียว อย่ากลัวการที่คุณจะต้องเป็น leader เป็นผู้นำที่ทำงานอย่างมั่นใจเพียงคนเดียว คุณมีความสามารถที่จะทำได้ และขอให้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ความรู้จะเป็นเหมือนแสงสว่างที่นำทางคุณไปสู่ความสำเร็จค่ะ ขอให้คุณเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่ว่ายังไงถ้าหากคุณเชื่อในตัวของคุณเองนะคะ เทวดาเขาจะนำพาคุณไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จที่ถูกต้องแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองนี้คอมเมนต์บอกกันมาได้ อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ